ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ขายกันนะคะ ก็นี่นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ชิ้นละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็ชิ้นละ ยี่สิบ บาทเนาะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ ก็ช่องทางการจ่ายเงินนะคะ ก็คือ รับปน อี เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็รับโอนธนาคารกสิกรไทยค่ะ แล้วก็รับ True Money Wallet นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวสกุชชี่กันเลย ถ้าซื้อร้อยบาทขึ้นไปก็มีของแถมเนาะ ตัวสกุชชี่นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ นี่ก็จะเริ่มเป็นวาฟเฟิลก่อนเนาะ บอกขอย้ำนะคะ สโลทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่มีชิ้นไหนไม่สโลนะ สโลทุกชิ้นเลยนะคะ นี่ก็แพนด้าบาร์นี้ก็สโล สโลมาก นี่ก็สโล อันนี้เป็นออนเซนนะคะ ออนเซนก็สโล แล้วก็ขนมปัง ขนมปังก็สโลนะคะ ปกติขนมปังแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสโลเนาะ แต่ว่าอันนี้มาสโลนะคะ ไม่ได้สโลเพราะถุงนะ ก็ส่วนใหญ่จะมีมาอย่างละห้าเนาะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น เกี๊ยวซ่านะคะ หรือว่าขนมจีบ เราก็ไม่แน่ใจเนาะ น่าจะเป็นเกี๊ยว ชิ้นละยี่สิบเนาะ อันนี้เป็นบันโรยเกล็ดนะคะ สโลว์มาก โห ดำปิดปีเลย แล้วก็จะเป็นหน้าแมวนะคะ หน้าแมวก็สโลว์ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นซาลาเปานะ ยังไม่สุดท้าย ซาลาเปาก็สโลว์นะคะ ซาลาเปามีมาห้าชิ้น แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นโดนัทนะคะ โดนัทนี่ ทุกคนเห็นอย่างนี้คิดว่าไม่สโลว์ แต่คือมันสโลว์มากค่ะ เดี๋ยวให้ดู มันสโลว์แบบ มันสโลว์มาก นี่ก็สโลว์นะ โอเคค่ะ ก็เท่านี้แหละ ก็รับปน อี เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็รับโอนธนาคารกสิกรไทยนะคะ แล้วก็รับ True Money Wallet นะคะ ไอ ดี ไลน์ M I L K M Y นะคะ milk my หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็ ถ้าใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ข้างล่างนะคะ Facebook กับ ไลน์ เนาะ ก็วันนี้ไปละ บ๊ายบาย